FC นี่นะคะ วันนี้เรามาเจอร้านหมูกรอบ ตั้งอยู่ที่ไหนจ้าพ่อค้า
โกดัง วังม่วงครับ
แนะนำตัวเองเลย
ผมลุงหนุ่มหมูกรอบนะครับโกดังหมูกรอบบ้านลุงหนุ่มครับของแท้
ค่ะ บ้านลุงหนุ่มอยู่ตรงไหน
อยู่ซับสนุนครับ
ซับขนุนใกล้ๆกับวังม่วงใช่ไหมแล้วลุงหนุ่มมาขายที่นี่วันไหนบ้างคะ
ซับสนุน มีตอนเช้าวันอาทิตย์ครับ ตอนตลาดคลองถมวันพุธครับ
โอเคลุงหนุ่มนี่นะคะมาเราจะรีวิวนี่ค่ะโอ้ยหมูกรอบลุงหนุ่มนี่
มาชิมกันได้ครับ
สู้พระเอกหนังได้ป่ะได้ค่ะ FC อีสันซิมแล้วอีสันซิมแล้วนี่ค่ะวันนั้นที่มาจัดที่สระบุรีสันก็ไปซิมมาแล้วลุงหนุ่มไม่เป็นสองรองใครกับ FC แยกไม่ออกนะถ้าตักใส่จานมาถามว่าร้านลุงหนุ่มอันนี้พระเอกรุ่นใหญ่ค่ะลุงหนุ่มนี่พระเอกรุ่นใหญ่กับพระเอกรุ่นปัจจุบัน <laughs> นะคะอันไหนอร่อยบอกเลยค่ะ
อร่อยอร่อยทุกอย่างครับที่ทำมีหางหมูกรอบก็มีนะครับ
ถ้า ใช่ค่ะ หมูกรอบลุงหนุ่มก็ขายนี่ค่ะราคานี้นะคะ
80 บาทครับ
ถ้าเกิดใครนะคะจะซื้อไปจัดงานหรืออะไรบูลุงหนุ่มอีกทีนึงค่ะลุงหนุ่ม
ครับ0879583391หรือในติดต่อที่ Facebook ก็ได้นะครับ
บอกเลยค่ะ
โกดังหมูกรอบบ้านลุงหนุ่มของแท้ครับ
โอเค จาก FC ขานี่ค่ะอร่อยจริงๆอันนี้แพ็คสำหรับครึ่งโลเหรอคะลุงหนุ่ม
1 กิโลฮะ
อ๋อนี่1 กิโลสำหรับส่งนะคะ
ครับสำหรับลูกค้าใช่ครับส่งด้วย
ส่งนี่คือโลละ700ค่าส่งลูกค้าออกเองตามสลิปใช่ไหมตามใบเสร็จอ่ะปิ้นหน่อยค่ะลุงหนุ่มปิ้นปิ้น
ใช่ครับ ครับผม นี่ครับของเราทำมาสดๆใหม่ๆนะครับ
โอ้โห สวยมากเลยค่ะ FC ขาใครอยากจะซื้อเป็นกิโลส่งให้คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่เมืองไทยต่างจังหวัดติดต่อ ป้าหยาดมานะคะป้าหยาดรับอาสาสั่งให้ค่ะแล้วก็ส่งไปรษณีย์ให้โลละ700อร่อยมากค่ะ FC นี่ค่ะไม่ต้องไปซื้อไกลเลยนะคะของดีวังม่วงนะคะนี่ค่ะ อันนี้มาขายตลาดนัดนะคะเราชิมแล้วไม่งั้นเราไม่กล้าโปรโมทนะคะเราชิมแล้วเราบอกเลยว่าแซ่บอีหลีอีหลีถ้าตักมานะคะไม่รู้เลยว่าเจ้าดังนะคะที่ขึ้นห้างกับของลุงหนุ่มอันไหนอร่อยกว่ากันแต่ลุงหนุ่มการันตีขายมากี่ปีแล้วคะลุงหนุ่ม
5 ปีแล้วครับ
5 ปีแล้วค่ะลุงหนุ่มการันตีไม่อร่อยยินดีคืนเงิน
คืนเงินได้เลยครับชิมก่อนซื้อได้ครับ
รับประกันเลย ชิมก่อนซื้อนะคะ
ครับ
นี่ค่ะรับประกันขนาดนี้ไม่อร่อยคืนเงินไปเลยนะคะ
ใช่ครับ
การันตีโดยป้าหยาดคนสวยนะวังม่วงนะคะ FC เทพีวังม่วงคนล่าสุดนะคะอย่าลืมมาอุดหนุนร้านลุงหนุ่มอยู่หน้าเซเว่นวังม่วงเนาะ
ครับ
ที่ตลาดนัดวันอาทิตย์นะคะ FC นี่นะคะของดีของอร่อยมาต่อด้วยนี่เลยแม่ค้าจ๋า
ผลไม้
ผลไม้รากไม้อันนี้ก็
ลุงพร
ลุงพรน้องพรลุงพรนะคะลุงพรของเรามาค่ะลุงพร อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะลุงพรขา
อันนี้แคนตาลูปครับ
แคนตาลูปนะคะไม่หวานไม่ต้องจ่ายตังค่ะ
ใช่ครับ
อีสันซิมฟรีไปลูกหนึ่งแล้วยังไม่ซื้อเลยค่ะ FC ลุงใจดีป้าก็ใจดีนะคะ FC อันนี้ก็แตงโม
แตงโมครับแตงโมหวานกรอบครับ
แตงโมหวานกรอบชิมก่อนซื้อไม่แดงไม่ต้องจ่ายนี่ดูสิคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อีฉันนะคะชิมหมดไปอย่างละลูกแล้วยังไม่ซื้ออีกคิดก่อนค่ะ FC ใจดีขนาดไหนป้าก็บอกว่าไม่แดงไม่ต้องเอาไปส่วนแคนตาลูป ไม่หวานไม่ขาย
ใช่ครับ
ลุงขายวันไหนบ้างคะ
ขายวันพุธกับอาทิตย์ครับเอ้ย ครับใช่ครับ
เหมือนกันกับลุงหนุ่มอันนี้คุณป้ายังโสดใช่ไหมคะอันนี้ป้าโสดนะคะ <laughs> ลุงบอกว่าจีบได้นะ จีบป้าแล้วต้องอุดหนุนแตงโมด้วยนะ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะคุณป้าขา นี่ค่ะแตงโมขายครึ่งก็ขายนะคะ
แตงโมหวานๆค่ะ
ไม่แดง
พุธอาทิตย์อยู่ตรงนี้ค่ะหน้าเซเว่นวันธรรมดาอยู่บายพาสค่ะซุ้มก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัวค่ะ
ค่ะ มีอีกนะคะ FC จะตามไปร้านข้างก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะจีบได้นะคะลุงอนุญาตแต่ถ้าจีบแล้วต้องซื้อใช่ไหมป้า
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงสวยนะคะมันช่วยไม่ได้จริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าลูกค้าจะจีบนะคะซื้
ซื้อด้วย
อก่อนจีบ
ซื้อก่อนจีบค่ะ
จีบแล้วไม่ซื้อนี่โดนบ้องหู เข้าใจไหมโอเคนะคะ FC
<laughs> ค่ะค่ะขอบ
ค่ะคุณป้าชื่ออะไรคะ
ป้ามนค่ะ
ป้ามนคนโก้นะคะ
ค่ะ
อยู่ตลาดวังม่วงนะคะป่ะ
จ้า
ก็อย่าลืมนะคะนี่ค่ะสองร้านติดกันนะคะอยู่หน้าเซเว่นนี่คือตลาดนะใครมาไม่ถูก ใครมาไม่ถูกถามป้าหยาดได้นะคะ ป้าหยาดน้ำมนคนโก้จ้ะ
หวยหนูหน่อยเร็ว
ไม่มีตังค์โอ้ยการพนันไม่เล่นว้า ไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งอยู่ในนี้แล้วจ้ะ
รีวิวหวยหนูหน่อย
เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวงวดหน้านะคะ
นานๆเจอกันที
ไม่ค่ะเราอยู่นี่รางวัลที่หนึ่งอยู่ในนี้แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้านะคะ
เจอเห็นกันดีจำได้นะ
อย่าลืมนะคะ FC อย่าลืมนะคะมาอุดหนุนป้า
แวะมาอุดหนุนหน่อยนะคะ
จ้าแวะมาอุดหนุนนะใครมาไม่ถูกโทรหาป้าหยาดนะคะติดกันกับร้านหมูกรอบลุงหนุ่มนะคะเราบอกเลยค่ะว่าอร่อยจริงไม่อร่อยเราไม่โปรโมทเราต้องชิมก่อนนะคะเพราะว่าเราไม่ได้รับจ้างรีวิวเราอันไหนอร่อยเราจะตามไปชิมนะคะโอเคขอบคุณนะคะลุงหนุ่ม
ครับขอบคุณมากครับพี่ใหญ่ครับ
ค่ะจ้าขอบคุณนะคะป้า
ค่ะ
หวังว่าลูกค้าดูคลิปนี้มาผ่านมาบางม่วงมาเหมา ทั้งสองร้านเลยนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ